ก่อนเดินทางกลับนะครับ เราจะขอพรแม่นะครับโดย
อะไร
นำของ
เรามานั่นน่ะสูงงานสอน
พี่ชายพี่สะใภ้นะครับ พี่หวานครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับ เราจะเดินทางกลับ กรุงเทพมหานครนะครับ เรามา
เราบ้าน
เอากสิมา
ได้ที่ตั้งเราเราก็ไปส่งอยู่
กายแม่ นี่เด้อคุณแม่พี่น้อง นะครับ
แกไม่ให้
เบิ้งแบบต้นแบบครับแม่อายุเท่าไรปีนี้
อะไรนะมาส่งแม่อย่างเดียว
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปีเด้อพี่น้องนี่แหละคุณแม่พิกุลเวลุวนารักษ์หรือพันเลิศ
พันเลิศ
พันเลิศ <laughs> ลูกคือเวลุ
แม่อย่างเดียว
ใครบอก
อ่ะ
ลูกสะพอน
อ่ะ
แต่กินแม่กับแม่รู้แม่บ่มา
นี่เด้อ
ยกมือไหว้เด็กก็พอเวลาสั่ง
มันยาก
เออรอแกหน่อยนึง
คุณแม่ครับสู่ชีวิตเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสิบห้าปียังทุกข์ยากคือเก่าทุกข์หอด
ไปไหนอาบน้ำ
อาบน้ำเพื่อลงทง
มือ
เราก็ต้องเราขนาดเราให้กลับแม่แบบนี้เหมือนพม่า
โอ้ยไปนั่นละต่อไปเราสิมาดอก
เอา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 แต่เอา
มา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 
มายัง
ครับไอ้พวกนี้ลงทง
ลงทอง
เนี่ยเราลูกไปเมืองเห็ดไว้พัน
จาก
มาแล้วเปิดมาแล้ว มามา มาแล้ว
มาบิก้อนมาบิก้อนเออ
มานี่แล้ว เนี่ยดุจังเลยเดี๋ยว อะไรก็ไม่ถูกใจ
อย่าดูอย่าดูมันออกสื่อ เงียบเลย
ไม่ไหวแม่มาดูกังเหรอ
ออกสื่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ตัดต่อเลย
ต้องออกหรอก
ออกให้หมด <laughs> ไม่ตัดต่อนะปล่อยออกสื่อให้หมด
เออเอาตามธรรมชาตินั่นแหละ
<laughs>
มา
มาแล้ว มามา
มากราบขอพรก่อนครับ
ใส่
เอาสารมาปูน
ขอพร แม่ครับเพื่อเป็น
เอาสารมาปูนี่เนี่ยกับปูน
สิริมงคล
อืม
นั่งนู้นตลอดเลยเหรอ
แล้วก็เอาเอาสารปูนี่กัน
ไม่ต้องเขิน
อากราบขอพรคุณแม่เด้อวันมา
ลูกเคยกันลูกเคยกันจะซุ่มมาให้เขาเห็นเลย
โดยการนำของ
ไอ้ดาวกับไอ้ขวาน
พี่ชายพี่สะใภ้นะครับมา
มาเถอะ
กูก็ถอยออกมาเนี่ย
นะขอพรแม่
กลับเด้อขอพรพ่อแม่
คือว่าไทยเออไทยเลย
อันนี้ อันนี้ให้แม่ อันนี้พ่อ นี่ของจุ๊กร้อยหนึ่งเป็นสี่ร้อย เป็นกำมือต้องเอา
ทั้งว่ามีน้ำหอมเลยเนาะ หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ
ว่ายังไงผม
เจ้าอันใดที่เป็นเรื่องเรื่องไปมีบาปมีกรรมติดตนติดตัวที่ละไปไว้ขอโทษให้ทุกคนละละ มีบาปที่กรรมแม่ดอก
อืมร้อง จ้า
แม่น่าค่ากินเด้อลูกจะสิกินแม่เด้อเท่าละนี่
นี
เก่าหยาก็หวานบ่ขอบ่เขียนมีแต่โศกแต่ลาบเด้อ
อืม เออให้มีแต่โชคตลาดเด้อหน้าคาขึ้นให้เพ่งกินขึ้นเพ่งตาเด้อให้เพ่งตาขึ้นลูกเก่าเจ้าคุณทั้งหลายให้ขอให้สุขให้โลกให้ไปให้เสนียดจังไรไป ทางตะเวนตกนกเขานอนผู้เด้อมันที่บ่ดีก็ได้ไป คู่นี้มันทุกข์มันยาก ให้บันดลบันดาลให้มันถึงร่างมันเนี่ยถึงเลขสามตัว้เก่าดอ
โอ หนูก็เอานะแม่รางวัลน่ะ
ก
ไม่ให้คนเดียวได้ไง
ทุกคนหมดทุกคน
เออหนูก็เอา
ให้หมดทุกคน
อ่าอันนี้แม่นะที่พ่อ
เออ จ้า
อ่ะสู้ๆกับแข็งแรงเด้อ
อ่า
อ่า
แข็งแรง
จ้า
นะ
อ่า
ไป
โอกาสหน้ามาใหม่
ไปเลยอย่าถิ่มแม่เด้อ
เอาหันหน้าไปทางกล้องนะบัน
จริง
ไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยมันจับภาพอยู่มานั่งลงนั่งลง
อ่ะพ่อ
นั่งลงหันหน้าไปทางกล้องเลยเพราะว่าภาพมัน
แรงนะเดี๋ยว มาเที่ยวหาใหม่ เก็บไว้นะ เก็บไว้ใช้
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
หันหน้าไปทางโน้นครับ หนึ่งสองสามโอเค เดินทางกลับแล้วครับ
จ้า แม่รักนะ
ขอบคุณนะครับโดยการนำของพี่ชาย
ก็เก็บไว้ใช้ตังค์อ่ะ
โอเคแล้ว
อ่าอ่า
บ่กินก็บ่ต้องกินดอกซื้อกินก็บ่อันดอกข้าวก็ได้
ก็ซื้อกินกัน
โอ้ยก็ปล่อยไว้บ่ได้แล้วปล่อยไว้ก็หกไปเนี่ยแล้ว
อันนี้ผู้ใดเนี่ยให้ผู้ใดเนี่ย
ให้
สวัสดีนะครับ เดินเดินทางแล้ว
น้องแม่จะฟอง